สวัสดีค่ะ มาพบกับนาฏศิลป์ไทยบายครูเนเน่นะคะสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1นะคะ เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องรำวงมาตรฐานนะคะ ซึ่งรำวงมาตรฐานเราจะมีอยู่ทั้งหมด10เพลงด้วยกันนะคะ เราจะเริ่มตั้งแต่เพลงแรกนะคะ เพลงที่1ก็คือเพลงงามแสงเดือนนะคะ นักเรียนบางคนอาจจะเคย ได้ยินได้ฟังได้ลองรำมาแล้วนะคะ บางคนยังไม่เคยนะคะ ก็เดี๋ยวลองศึกษาจากคลิปนี้ดูก็แล้วกันนะคะ สำหรับคลิปนี้เราจะเริ่มจากการปฏิบัติท่ารำส่วนมือนะคะ ส่วนมือก่อน เท้าเรายังไม่เอานะคะลูก เริ่มจากส่วนมือก่อนนะคะ สำหรับการปฏิบัติท่ารำในส่วนมือนะคะ ของรำวงมาตรฐานเพลงงามแสงเดือน เราจะเริ่มจากตั้งวงบนด้านขวา นะคะ วงบนด้านขวา นักเรียนจะสังเกตนะคะ วงนะคะ มือทั้ง4นิ้ว นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย มันจะติดกันนะคะส่วนนิ้วโป้งเนี่ยเราจะพับเข้าหาฝ่ามือของตัวเองนะคะ วงทั้งผู้หญิงและผู้ชายก็ไม่เหมือนกันนะคะสำหรับวงของผู้ชาย จะอยู่ในระดับ แง่ศีรษะนะคะ อยู่สูงๆนะคะ ส่วนระดับของวงตัวนางนะคะ เราจะอยู่ในระดับหางคิ้วลงมานิดหนึ่ง ต่อไปนะคะมือข้างซ้ายเราจะจีบหงายที่สะดือนะคะ จีบหงายที่สะดือ เวลาจีบเราจะใช้นิ้วโป้งแตะกับข้อแรกของนิ้วชี้นะคะ มือนิ้วทั้ง3นิ้วนะคะ จะกรีดออกไปท่ารำเพลงงามแสงเดือนนะคะ ก็คือท่าสอดสร้อยมาลานะคะ สอดสร้อยมาลาเราจะเริ่มเปลี่ยนอยู่2สเต็ปนะคะ สเต็ปที่1มือที่จีบนะคะ เลื่อนมือออกไปด้านข้าง แล้วหงาย มือออกนะคะ คลายมือออก มือที่ตั้งวงบนอยู่นะคะ ก็คือมือขวาของนักเรียนนะคะ เลื่อนมือลงไปเป็นจีบคว่ำหักข้อมือลงนะคะ จีบคว่ำลงตรงดินเลยนะคะ อยู่ในระดับ สะดือนะคะ ต่อไปนะคะ มือที่เราหงายอยู่มือซ้ายของเราเนี่ย เราจะเลื่อนขึ้นไปเป็นตั้งวง นะคะ มือที่จีบคว่ำจะเปลี่ยนพลิกขึ้นมาเป็นจีบหงาย นะคะ ลองดูอีกรอบนะคะ 1 2 3 เปลี่ยน 1 2 3 เปลี่ยน นะคะ เวลาเปลี่ยนเราจะเปลี่ยนตามเนื้อเพลงนะคะที่ครูบอกนะคะ งามแสงเดือนมาเยือนส่องล่าเราจะเปลี่ยนลงคำว่าล่า งามใบหน้าเมื่ออยู่วงรำเราจะขึ้นคำว่ารำนะคะ งามแสงเดือนมาเยือนส่องล่า งามใบหน้าเมื่ออยู่วงรำ ทีนี้นะคะเราเล่นกันเพื่อสนุกตรงนี้เราจะเปลี่ยนไม่เหมือนท่อนแรกนะคะ เราเล่นเนี่ยมือที่จีบ เลื่อนขึ้นไปเอามือขึ้นไปแล้วปล่อยมือเป็นวงบัวบานนี่บานออกแบบนี้นะคะมือที่ตั้งวงเราจะเลื่อนลงมาเป็นจีบคว่ำ นะคะเอาใหม่นะคะตั้งวงก่อน 1 2 3ไปเราเล่น เราเล่นนะคะ ทีนี้เราจะเปลี่ยนมือที่หงายออกบานออกเนี่ยเราจะพลิกขึ้นมาเป็นตั้งวงบน มือที่จีบคว่ำอยู่ตรงสะดือนะคะเราจะพลิกขึ้นมาเป็นจีบหงาย นะคะ เอาใหม่อีกรอบนะคะ เราเล่น กันเพื่อ สนุก เปลื้องทุกข์มิวายระกรรมเปลี่ยนอีกข้างนะคะขอให้เล่น ฟ้อน รำเพื่อสามัคคีเอ่ย ทีนี้นะคะเราจะลองเข้ากับเพลงจริงๆดูนะคะ ในการรำวงมาตรฐานเนี่ยนะคะเริ่มแรกเนี่ยเมื่อเรามาเจอคู่นะคะเราจะต้องสวัสดีกันก่อนนะคะก่อนที่จะ ขึ้นรำเราจะสวัสดีกันก็ตอนที่เป็นดนตรีขึ้นมานะคะ ลองเลยนะคะ หันมาสวัสดีค่ะ ตั้งวงค่ะ1 2 3เปลี่ยนคำว่าล่า ตั้งขึ้นคำว่ารำ เปลี่ยน ตั้งไปแทงมือค่ะ ค่อยตั้งขึ้น แทงมืออีกรอบค่ะ ช้าๆนะคะ เปลี่ยนคำว่าล่า ตั้งคำว่ารำ เปลี่ยนคำว่าล่า ไปแทงมือค่ะ แทงมืออีกรอบนะคะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการปฏิบัติท่ารำในส่วนมือของเพลงงามแสงเดือนนะคะ นักเรียนลองไปฝึกฝนดูนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอ จบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ของนาฏศิลป์ไทยบายครูเนเน่ค่ะ สวัสดีค่ะ